เมื่อท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอย่างรวดเร็วนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดยั้ง หน่วยงานองค์กรต่างๆ ที่เป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนงาน ล้วนได้รับการพัฒนาให้สอดรับกับความต้องการของคนในทุกช่วงวัย กรมการพัฒนาชุมชน จึงเป็นหน่วยงานหลักที่มองเห็นปัจจัยในเรื่องของคน ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของสังคม ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปในทุกระดับ ให้เกิดการสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนจึงจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนและวิวัฒนาการ เพื่อให้เกิดศักยภาพ เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างทั่วถึง จากการพัฒนาชุมชน มุ่งสู่การพัฒนาประเทศชาติ จากวันนั้น กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้า ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวง ทบวง กรม ฉบับที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าโดยแยกจากกรมมหาดไทยเดิม มาเป็นกรมการพัฒนาชุมชน ภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน คือปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบท โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน และการพัฒนาตนเอง หลักการทำงานของบุคลากรกรมการพัฒนาชุมชน จึงเป็นการทำงานร่วมกับประชาชน มิใช่ทำให้ประชาชน โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน และการพัฒนาตนเอง ซึ่งมีพัฒนากรเป็นกลไกการทำงานร่วมกับประชาชน โดยยึดหลักปรัชญาการพัฒนาชุมชน โดยใช้หลักการพัฒนาชุมชน และกระบวนการพัฒนาชุมชน เป็นเครื่องมือในการทำงานส่งเสริม และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคง และมีเสถียรภาพ เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง โดยมีผู้นำ อาสาสมัคร กลุ่ม องค์กร เครือข่าย และประชารัฐ เป็นกลไกการพัฒนาการบริหารจัดการชุมชน และเศรษฐกิจฐานรากอย่างเป็นระบบกว่า ห้าสิบเก้า ปีที่ผ่านมา กรมการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินงานตามหลักการสำคัญ คือการมุ่งสอนชาวบ้าน ให้รู้จักการพึ่งพาตนเอง เห็นคุณค่า และรู้จักประโยชน์จากทรัพยากรและภูมิปัญญา ในการสร้างชุมชนอย่างยั่งยืน พร้อมกับการพัฒนาตนเองมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน กรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งความสุข และพันธกิจที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี สู่เป้าหมายเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงาน และในรอบ สอง ปีที่ผ่านมา ได้ดำเนินภารกิจสำคัญ ได้แก่ โครงการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดิน โดยการบันทึกความร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชน กับสภาสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาผ้าไทย และการดำเนินการตามมติครม.เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน นอกจากนี้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ยังได้รับความไว้วางใจให้ดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน ผ่านการสร้างงาน สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร แรงงานและบัณฑิตจบใหม่ กลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่น และชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้าทำให้กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหนึ่งเดียวของกระทรวงมหาดไทย ที่คว้า หก รางวัลเลิศลัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นหนึ่งในสี่ของประเทศ หน่วยงานที่กวาด พี เอ็ม คิว เอ ครบทุกรายหมวด และมีผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศ หรือ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาพรวม เก้าสิบเจ็ดจุดห้า คะแนน จากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลหน่วยงานดีเด่น ด้านการเปิดเผยข้อมูลผ่านศูนย์กลางข้อมูลเปิดภาครัฐ หรือ เดต้า ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์กรมหาชน ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ชาวพชทุกท่าน ยินดีและเป็นเกียรติ ที่ได้อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านที่ สามสิบ นายสมคิด จันทมฤก มาช่วยสานต่อขับเคลื่อนงานกรมการพัฒนาชุมชน ในการส่งเสริมอาชีพและรายได้ พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างยั่งยืน